ทำไมลูกค้าท่านนี้ถึงตัดสินใจทำทุนคุ้มครองชีวิตให้กับตัวเองถึง 20 ล้านบาท เคสนี้ตัวการเองได้มีโอกาสไปวางแผนการเงินให้กับลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็มีทั้งประกันสุขภาพแบบ Long Term Health Care และมีประกันโรคร้ายแรงให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้ายังมีไม่เพียงพอ นั่นก็คือการคุ้มครองค่าความสามารถของตัวลูกค้าเอง ลูกค้ามีลูกน้อยอายุเพียงแค่ 5 ขวบ ลูกค้าจึงมีความกังวลใจว่าหากเกิดอะไรขึ้นกับเรา และลูกอ่ะจะได้เรียนจบอย่างที่ตั้งใจไว้ไหม วันนี้ทุกท่านทราบไหมคะว่า เราสามารถที่จะใช้เงินเพียงแค่6ล้าน5แสนบาท ในการสร้างสินทรัพย์มูลค่า 20 ล้านบาทได้ โดย6ล้าน5แสนบาทเนี้ยไม่ได้จ่ายทั้งก้อนทีเดียวนะคะ แต่สามารถแบ่งจ่ายได้ แล้วแต่ว่าเราสะดวกจะจ่ายแบบไหนค่ะ เคสนี้ลูกค้าเลือกจ่าย 15 ปี และแบ่งจ่ายเป็นงวดราย 6 เดือน และทันทีที่ลูกค้าจ่ายเบี้ย และบริษัทอนุมัติทำให้ลูกค้ามีความคุ้มครองทันทีที่ 20 ล้านบาท และมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เราจ่ายเบี้ยแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ เกิดว่าเราโชคร้ายเป็นโรคร้ายแรงระยะรุนแรง 44 โรคนะคะ ทางบริษัทจะให้ลูกค้าหยุดจ่ายเบี้ยทันที และบริษัทจะเป็นคนจ่ายเบี้ยต่อให้ แต่ลูกค้ายังได้ความคุ้มครองที่ 20 ล้านเหมือนเดิม และประกันตัวนี้มีการการันตีมูลค่าการเวนคืนให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าอายุ 60 ปี ลูกค้าสามารถที่จะเวนคืนกรมธรรม์ฉบับนี้ได้เงินถึงประมาณ8ล้าน3แสนบาท โหดีมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำประกันฉบับนี้เลย
สนใจประกันดีๆ ที่เหมาะเฉพาะกับคุณ ทักมาพูดคุยกับ KarinFinSure ได้นะคะ